เป๋ค่ะเป๋มากแต่ว่าพี่ๆทุกคนเหมือนหนูไปขอเขาไว้ว่าพี่
มีหลาย ช่วย
ใบ้ให้หนูหน่อยได้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาหนูใบ้ให้พี่หมดเลยนะอะไรเงี้ยเขาก็แบบโอเคเดี๋ยวช่วย
เออ
รู้จักเราเหรอเออก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
สวัสดีคุณแอลลี่และคุณเคนภูมิภ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคูรับสวัสดีครับ
มิและในที่สุดคุณก็ win
ใช่ค่ะเหมือนที่หนูพูดเอาไว้เพราะว่าหนูเป็นคนแบบ competitive มากชอบการแข่งขันแล้วหนูรู้สึกว่าแบบอยากให้มันขึ้นสีเขียวตรงข้างล่างเวลา EP มันออกไปอะค่ะพี่
เออ อืม เออเออ
อ๋อ
รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้เพราะรอบที่แล้วหนูก็ทายถูกไปแล้วหนูอยากให้มันเป็นสีเขียวตลอดไปอะค่ะ
อ่า
เก็บละเอียดมาก
ทำไมคุณถึงใจอ่อนมาได้คุณเคนภูมิภูมิ
คือเราชอบผลงานน้องเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ
อืม
ก็ยังไม่เคยเจอน้องเขาเลยอะไรเงี้ยก็เลยเออน่าสนใจดีครับ
อืม เออพอมาจริงๆแล้วตื่นเต้นมามันเป็นนักร้องหลังกำแพง
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากผมมือเย็นมากอยู่หลังกำแพงผมตื่นเต้นทั้งวันเลยวันนี้ <laughs> คือตอนนี้คือแบบ
เออ
หนูเองก็รู้สึก
โล่งเลยเออ
โล่ง ใช่คือมือเย็นมาก
ติดตามผลงานของเอลลี่มาตลอดใช่ไหมครับคุณ
ใช่เราก็เห็นตลอดนะครับเห็นตลอดตั้งแต่แบบแรกๆแล้วอะไรเงี้ย
อืม เอ
อืม
อเป็นยังไงบ้างพอเปิดกำแพงมาเป็นคุณเคนภูมิภูมิคุณ
คือตอนแรกหนูคิดว่าแบบอาจจะไม่ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็คิดเป็นคนอื่นไปก่อนแต่ว่าพี่ๆทุกคนเหมือนหนูไปขอเขาไว้ว่าพี่
อืม ช่วย
ใบ้ให้หนูหน่อยได้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาหนูใบ้ให้พี่หมดเลยนะอะไรเงี้ยเขาก็แบบโอเคเดี๋ยวช่วยแล้วพี่ๆเขาก็เลยแบบพูดคำว่าภูมิขึ้นมามีพี่วินพูดพี่เคนธีรเดชขึ้นมาหนูก็เลยแบบ
จริงจัง เออ อืม อืม เอามาทุกอย่างมาประกอบกัน
ใช่ค่ะแล้วก็มีแบบเหมือนพี่เขาหลุดว่าแบบเอ้ยสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มีเรื่องแบบไปเรียนที่ลอนดอนด้วยก็ใช่แน่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่คุณก็แอบเป๋ไปเป๋มาอยู่นะเอลลี่
เป๋ค่ะเป๋มาก
<laughs> มีหลายภูมิเหมือนกัน
เป๋มากแต่ว่าหนูรู้สึกว่าแบบน่าจะใช่สุดแล้วแบบพี่เคนภูมิภูมิน่าจะใช่สุดเพราะว่าไม่รู้อะค่ะจิตมันบอกว่าแบบตอบไปเถอะอ่ะอุ้ยหนูแบบ
อืม โอ้ พี่เคนจังหวะที่น้องเป๋ไปเป๋มามันยัง
มีร่างทรงเวอร์
ครับ
ไงบ้างครับตอนนั้นตอนที่อยู่หลังกำแพง
คือผมก็ไม่คิดว่าน้องเขาจะแบบ เออพูดชื่อเราออกมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบฮะ น้องเขารู้จักเราได้ไงวะเนี่ยอะไรเงี้ย
พอจังหวะว่าเป็นเคนภูมิสะดุ้งเลยเหรอ
<laughs> เออรู้สึกว่าเอ้า น้องเขารู้จักเราเหรอหรือว่าเอ๊ะมันเราไม่น่าจะแบบว่าเคยได้ไปแบบใกล้เคียงแบบเฉียดเฉียดกันอะไรเงี้ยก็ไม่เคย
อืม
ก็เลยเออก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
อืม อืมตอนแรกเหมือนเราผู้ช่วยจะช่วยอะไรคุณเอลลี่ไม่ได้แต่สุดท้ายคุณสามารถเอาทุกอย่างมาขมวดกันได้
เออเพราะคำใบ้มันยากนะ
ใช่ค่ะ
เออ
แต่คำใบ้บนอันนั้นนะคะยากมาก
ยากมาก
ยากมากเพราะว่าเป็นสิ่งที่แบบ
อืม
personal มากๆแต่ว่า
อืม
อืม
พี่ๆที่นั่งอยู่ก็พี่ๆหน้ากำแพงทุกคนก็ช่วยหนูได้เยอะมากค่ะซึ่งแบบทุกคนก็แบบขยิบตาให้หนู
เออ
<laughs> กระพริบตาส่ายหัวอย่างเงี้ยหนูแบบโอเค
<laughs> คือเก็บรายละเอียด
เอ
โอเค
มาก
ใช่ค่ะวันนี้หนูสายตาดีขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
อ คุณเคนครั้งนี้มาเป็นหลังแล้วครั้งหน้ามาเป็นหน้าบ้างไหมครับคุณ
เออ คือเราร้องเพลงไม่ค่อยเก่งอะครับ
เออ แต่ครั้งนี้มาเพื่อเอลลี่เย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ลุ้นกันเนาะว่าครั้งหน้าจะมาเป็นหน้าหรือเปล่า
ครับครับถ้ามีโอกาสครับ
อาเคนอยากจะบอกอะไรกับแอลลี่วันนี้บ้างครับ
ก็น้องเก่งมากครับแล้วก็ร้องเพลงเก่งมากๆเลยเป็นกำลังใจให้น้องครับ
แอลลี่วันนี้หลังกำแพงของเราคุณทำให้คุณ
ค่ะ
win ด้วยอ่ะคุณจะบอกอะไรกับคุณเคนภูมิภูมิบ้างครับ
เย้ ก็จริงๆเห็นพี่เคนผ่านจอมาตลอดตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะแล้วก็แบบ
อืม อืม
ไม่ไม่แต่เห็นมาตลอดจริงๆแล้วก็แบบติดตามผลงานแล้วก็
อืม
ว้าวมากๆว่าแบบพี่ปลูกต้นไม้ด้วยหนูไม่เคยรู้มาก่อนอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบว้าวมากๆแล้วก็พี่เขาปลูกทุเรียนด้วยนะคะ
เออ 200 ไร่ใช่ไหมเออ
ใช่200 ไร่ทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ
เรากินทุเรียนไหมครับ
กินค่ะหนูชอบมากๆอันนี้มีพันธุ์อะไรบ้างคะพี่
ต้องไปบุกสวนคุณเคน
อ๋อตอนนี้ทำพวงมณีหมอนทองและมูซันคิงครับ
หนูชอบหมอนทองมากค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสก็ต้องได้ไปสวนทุเรียนคุณเคน
<laughs> เดี๋ยวหนูจะไปซื้อค่ะ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะทุกคน
<laughs>
ขอบคุณครับเดี๋ยว
โอเค